วัสดีรอบบ่ายกันนะจ๊ะ วันนี้เรามาเบรกรอบบ่ายนะคะ ด้วยสิ่งนี้จ้า นี่เลย ว้าว Herbal Mix นะจ๊ะ แล้วก็ Fiber Powder แล้วก็โปรไบโอติกนะ จัดไปนะคะ ก็เอาแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ให้ได้น้ำที่แบบมีรสชาตินะคะ มีสมุนไพร ช่วยขับเสมหะนะคะ มีวิตซีเข้มข้น มีไฟเบอร์นะคะ มีตัวไปสร้างภูมิให้กับลำไส้ด้วย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชงให้เข้ากัน แล้วก็ยกดื่มได้เลยจ้า แค่นี้เอง เมนูง่ายๆ แสนอร่อยของเรา